ช่วงชีวิตในมหาลัยคุณจำเรื่องอะไรได้บ้าง หลายอย่างอยู่ไม่นานแต่ตำนานจะอยู่ตลอดไป Sahamongkolfilm International ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ความสยองขวัญจากรุ่นสู่รุ่นจากคณะสู่คณะจากมหาลัยสู่มหาลัย ที่สุดของตำนานที่เล่ากันมาไม่รู้จบและเทอมนี้ขอพาคุณไปพบกับประสบการณ์หลอน ของทั้งรุ่นพี่ปี 4 เฟรชชี่ และว่าที่นักศึกษาใหม่แท็กทีม 6 นักศึกษารุ่นใหม่ที่พร้อมท้าทายและเผชิญหน้ากับความกลัวกฤษจีระพัฒนานุวงศ์ เขมิสราพลเดช ธีรดลสุภพันธ์พินโยปนิสราริกุลสุรการ แพรวาสุธรรมพงศ์ และสวรรยาไพศาลพยัคฆ์ ผีนักศึกษาแพทย์จะกลับมานอนที่เตียงซีของเขาที่หอพักในคืนวันสถาปนามหาวิทยาลัยในทุกๆปี ไม่เว้นแม้แต่ปีนี้
ก็คือเป็นนักศึกษาแพทย์ปีหนึ่งเป็นคนที่แบบเก็บความเครียดไว้คนเดียวแล้วก็มีความลับที่แบบยังไม่สามารถบอกคนอื่นได้สิ่งนี้ ก่อให้เกิดปัญหากับแตงซึ่งรับบทโดยนาน่าเนาะ
แตงเป็นนักศึกษาแพทย์ค่ะ เป็นแฟนของแทน มันก็จะมีเรื่องเล่าว่ามันจะมีผีออกมาที่หอผู้ชาย เหมือนเป็นเจ้าของเตียงซีแล้วเหมือนเขาเกิดอุบัติเหตุ เขาก็จะกลับมาเหมือนแบบหลอกหลอนทุกคนในหอวันนั้น แต่ว่าบังเอิญมากๆที่แฟนเราเนี่ยไม่ยอมกลับบ้าน ก็เลยเกิดเหตุการณ์ขึ้น
ก็เรียกว่าโดนหนักเรื่องนี้โดนหนักมากทั้งแบบทั้งผีทั้งคนเลย
ประเพณีการเข้าห้องเชียร์ปีนั้นอาจจะไม่ใช่ปีสุดท้าย ถ้าไม่มีเหตุการณ์บางอย่างที่เด็กเฟรชชี่อย่างเมษาได้เห็น
ตัวละครเมษานะคะ เขาคือเด็กที่มีโลกส่วนตัวสูง แล้วก็ไม่ค่อยสุงสิงกับใคร เพื่อนรักของเขาแค่คนเดียวก็คือต่าย
ตัวเมษาเนี่ยเป็นคนเห็นผีแล้วเขาเหมือนเขาเก็บอาการไม่ได้ค่ะแล้วพอคนข้างนอกเห็นมาปุ๊บอะเขาก็รู้สึกว่าคนเนี้ยแปลกทำให้สองคนเนี้ยเกิดปมทะเลาะกันขึ้นมา
ก็เป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้ความสัมพันธ์ของต่ายกับเมษาเปลี่ยนแปลงไป
บอกพวกเราเลยก็ได้นะเว้ยว่าเมษามันเห็นผีอะ
ถ้ามันเห็นผีจริงๆแล้วแกจะไม่คบกับมันเพราะเรื่องแค่นี้หรอ
ตึกวิทย์เก่าที่ยืนหนึ่งเรื่องความสยองแห่งนั้น ยังมีบางคนที่กล้าย่างกรายเข้าไป และที่นั่นทำให้ความเชื่อของพวกเขาเปลี่ยนไปตลอดกาล
จริงๆก๊อฟกับมีนเนี่ยจะเป็นพี่น้องที่ไม่ค่อยถูกกันเท่าไหร่
เรียกได้ว่าสุดขั้วกันทั้งสองฝั่งด้วยความเชื่อความศรัทธาก็ขัดกันอยู่แล้ว
เราทำงานแลบกับเพื่อนตอนกลางคืนทีนี้เราลืมเอาคอมมาเราก็เลยวานให้น้องชายเราหรือเอาคอมมาให้เราแต่ว่าน้องชายเราดันแบบไปผิดตึก
แล้วก็ตัวผมเองก็เป็นความที่แบบ งงๆอ่ะก็นำพาซึ่งหายนะต่างๆมาให้พี่สาวแล้วก็มีการแบบเกิดเป็นความชิบหายเกิดขึ้น
มึงไปผิดตึกแล้วกูบอกแล้วไงให้มึงมาตึกใหม่
นี่ก็ผ่าจังเลยมึงก็ตกลงมาสักทีดิวะ
ขั้นตอนที่เบลเล่นตึกวิทย์เก่าก็จะเป็นสไตล์แบบเสียสี comedy น่ากลัว
อีกตอนก็จะมีความดราม่าอย่างตอน The Sea ก็จะมีความ thriller เราเรียกว่าหนังสยองขวัญที่มันครบรสแล้วกัน
ในยุค 2021-22 เนี่ยเราจะเล่าเรื่องผีให้มันน่าสนใจได้ยังไงอีกต้องมีจังหวะใหม่ๆให้ผีเนี่ยมันน่ากลัวแบบ in trend นะครับ
ใช่ค่ะเป็นหนังเรื่องแรกของเบลเลย
ภาพยนตร์เนี่ยอันเนี้ยเรื่องแรกเป็นแบบที่เป็นสยองขวัญเลยนะ
หนูเพิ่งเคยมาแสดงกับคนที่ไม่ใช่ member BNK48 เป็นครั้งแรกก็เลยนับว่าเป็นการ challenge แล้วก็เป็นการที่ต้องทำการบ้านทำความเข้าใจตัวละครหนักมากๆเลยค่ะ
จริงค่ะคิดว่ามีจริงๆแต่เราไม่อยากเจอด้วย
ก็อาจจะมีจริงในหลักการที่แบบว่าเป็นพลังงานบางอย่าง
1 ถึง 10แล้วหนูว่า7 8
คิดว่าผีมีจริง อ่ะพูดแค่นี้ดีกว่าคิดว่าผีมีจริงค่ะ
หนูก็ช็อกนะหนูคงแบบอยู่อย่างเงี้ย
ไม่เอาไม่พูด
มันหลอนอ่ะแล้วเวลาดูคนเรามันชอบจินตนาการไง
เป็นทางยาวๆแล้วก็เป็นแบบคนห้อยหัวลงมามันแค่มองด้วยตามันก็ไม่ไหวแล้วฮะ
เวลาที่เราถ่ายทำมันคือแบบตีสองตีสามอะไรเงี้ยก็ หลอนๆนิดนึงไม่กล้าเข้าห้องน้ำคนเดียว
เลยรู้สึกระแวงตลอดการถ่ายทำเลยว่าแบบอุ๊ยเราอยู่ณสถานที่นี้ด้วย
เป็นคนที่เหมือนแบบเหมือนโดนรถชนตายมาไม่รู้กี่รอบอะมันแบบ
ยืนเฉยๆตอนกลางคืนอ่ะ แล้วเราหันไปเจอตกใจมันหลอนอ่ะคือถ้าผมเจออย่างนี้ตอนกลางคืนก็แบบโอเคยอมตายเลยก็ได้
เปิดประสบการณ์ความหลอน เมื่อเรื่องเล่าสยองกลายเป็นเรื่องหลอนที่คุณต้องเจอกับตัว 3 เรื่อง 3 รสชาติ 6 นักแสดงกับ 3 ผู้กำกับที่พร้อมจะพาคุณสัมผัสความกลัวในแบบที่คุณต้องสะดุ้ง สนุก และสยองไปกับพวกเขา เทอมสองสยองขวัญ 24 มีนาคมนี้ในโรงภาพยนตร์